บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการลืมตาดูโลกนะครับวันนี้เราก็จะกลับมาอยู่ในเรื่องของสถานการณ์ความเป็นไปในโลกใบนี้ทั้งที่เกิดอยู่ในปัจจุบันแล้วก็เกิดขึ้นไปแล้วนะครับหัวข้อวันนี้น่าสนใจครับเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณวันกิยามะห์ที่จะเกิดขึ้นตามที่ต่างๆแต่ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างเรื่องดัจญาลหรือเรื่องควันไฟอะไรก็ตามนะครับแต่จะเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นอยู่ณยุคปัจจุบันนี้ของเรานะครับโดยมีวิทยากรที่จะมาร่วมลืมตาดูโลกไปพร้อมๆกับเราก็คืออาจารย์อาลีเสือสมิงครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอยากให้อาจารย์เกริ่นนำเรื่องสัญญาณวันกิยามะห์ก่อนเลยครับว่ามันส่งผลอะไรกับชีวิตของมุสลิมหรือผู้ศรัทธาบ้างครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะบะดู เรื่องของสัญญาณวันกิยามะฮ์เนี่ย มันก็เป็นเรื่องสืบเนื่องจาก ความเชื่อของมุสลิมหรือว่าความศรัทธาของคนมุสลิมที่ว่าจะต้องเชื่อในวันสุดท้าย
ครับ
ก็คืออัลอีมานุบิลเยามิลอาคิร วันสุดท้ายก็คือวันสิ้นอายุขัยของโลกใบนี้ ซึ่ง การเชื่อในสิ่งนี้ มันจะเป็นตัวที่กระตุ้นให้มนุษย์นั้น นะ พยายามในการที่จะขนขวาย สั่งสมประพฤติปฏิบัติ สิ่งที่มนุษย์ผู้นั้นมีความเชื่อมีความศรัทธาว่ามันจะเป็น สิ่งที่ส่งผลดีแก่เขาในภายภาคหน้า
ครับ
ถ้าหากว่าวันแห่งการสิ้นอายุขัยของโลกเนี่ยมาถึงเนี่ย เขาก็จะได้มีเสบียงกลางหรือว่ามีความพร้อมสำหรับการที่จะเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
เขาจะไม่ปล่อยให้ชีวิตของเขานั้น นะ ผ่านไปโดยที่ว่าไม่ได้มีการเตรียมพร้อม
ครับ
นะประเด็นที่สำคัญอย่างเช่นที่ <coughs> มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเนี่ยมาถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า วันกิยามะห์นี่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ครับ
ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ตอบว่าวันกิยามะห์นั้นมันเกิดขึ้นแน่นะวันนั้นโมงนั้นยามนั้นเนี่ยมันมาแน่ แต่ที่สำคัญก็คือฟะมาอาดัตตะละฮะท่านเตรียมอะไรไว้สำหรับวันนั้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นสำหรับคนมุสลิมเนี่ยเมื่อเราเชื่อว่าวันสุดท้ายของโลกเนี่ยมาแน่ เราก็จะเตรียมพร้อมเราก็จะไม่ประมาท
ครับ
นะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
ครับแล้ว มุสลิมเนี่ยณปัจจุบันเราอยู่ภายใต้สื่อที่มากมายเนี่ยเราก็จะพบเห็นว่า มันมีเรื่องการทำนายหรือพิพากษามาแล้วว่าวันสิ้นโลกจะเกิดขึ้นวันนี้วันนี้วันนี้แล้วมันก็ผ่านไปหลายวันแล้วแต่ก็ยังไม่เกิดอาจารย์มีคำสั่งเสียอะไรกับมุสลิมที่อาจจะคล้อยตามหรือเอ็นเอียงไปกับประเด็นพวกนี้ครับ
ก็คือให้ยึดในหลักอะกีดะห์ ที่ถูกต้องก็คือหลักศรัทธาที่ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า อินนัสซาอะตะ อาติยะตุน
ครับ
ในอายะหนึ่งบอกอินนัสซาอะตะอาติยะตุนโมงนั้นยามนั้น
จะมา
มาแน่
ครับ
วะอินนัสซาอะตะละอาติยะตุน
ครับ
แท้จริงโมงนั้นยามนั้น ย่อมมาแน่ วะอินนัสซาอะตะละอาติยะตุนลาไรบะฟีฮา
ครับ
วะลากินอักษรันนาซิลายุมินูน และแท้จริงโมงนั้นยามนั้นเนี่ยมันจะมาอย่างแน่นอนไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น
ครับ
แต่ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่นั้นไม่ศรัทธาไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นสำหรับเราก็คือว่าเราอีหม่านเราเชื่อว่าอัลลอฮ์ทรงกำหนดอายุขัยของโลกใบนี้ไว้แล้ว
ครับ
และการเริ่มนับถอยหลังของโลกใบนี้นั้นเริ่มนับตั้งแต่การแต่งตั้งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เป็นรอซูลของพระองค์ เพราะว่าท่านบอกว่า บุอิซตุอะนะวัสซาอะกะฮาตัยนิและท่านนบีก็ยกมือขึ้น
สองนิ้ว
นะสองนิ้วเนี่ย
ครับ
นะคือในบางริวายัตเนี่ยบอกฟายามุดดูฮุมาท่านรอซูลลอฮ์เนี่ยท่านก็ทางมันออก
อือฮึ
ก็คือว่ามันก็ไม่ได้ไกลมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมาแน่ประการที่หนึ่ง เราต้องเชื่อว่ามันมาแน่มันเกิดขึ้นแน่ประการที่สองก็คือไม่มีผู้ใดรู้ถึงช่วงโมงนั้นยามนั้นเขาใช้คำว่าอัสซานี่คือเวลามันเกิดเนี่ยมันก็คือเกิด
ครับ
นะ เพราะนั้นในอัลกุรอานจึงบอกไว้ในหลายสำนวนว่าวะมาอัมรุสซาอะติอิลลากะลัมฮิลบะศรเอาฮุวะอักรบุ เรื่องราวของโมงนั้นยามนั้นเนี่ย มิใช่อื่นใดเลยนอกเสียจากเฉกเช่นกระพริบตาหรือใกล้ยิ่งกว่านั้น
คือถ้าถึงเวลาเกิดแล้วปุ๊บมาเลย
มันเดี๋ยวนั้นเลย
ครับ
นะเพราะนั้นย่อมไม่มีผู้ใดรู้หลักอะกีดะห์ข้อหนึ่งก็คือว่า ความรู้เนี่ยมันมีอยู่สองหมวด
ครับ
อิลมุนฟิลคัลกิเมาจูดุนความรู้ตัวหนึ่งก็คือในมัคโลกนี้มีอยู่
ครับ
เช่นความรู้เกี่ยวกับอัลอะห์กามุชชะรอียะห์เรื่องละหมาดห้าเวลาเรื่องการถือศีลอดเรื่องการประกอบศาสนกิจทั้งหลายอันนี้เป็นความรู้ที่มีอยู่
ครับ
ผู้ใดปฏิเสธ ถ้ามันเป็นความรู้ที่เป็นเรื่องดอรูเราะห์รู้โดยภาวะจำเป็นของศาสนานี่ ฮุกมก็คือมุรตัดวะลียาซุบิลละห์
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือ วัลอิลมุฟิลคัลกิมัฟกูดุนความรู้ในมัคโลกที่ไม่มีอยู่ อันนี้คือความรู้ที่สงวนไว้เฉพาะพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเรียกกันว่าอัลฆอยบ
ครับ
คือเป็นความเร้นลับความเร้นลับเนี่ย ในอัลกุรอานเล่าไว้หลายที่ด้วยกันว่าผู้คนถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือแม้กระทั่งจิบรีนก็ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหะดีษของจิบรีนที่ว่า วันกิยามะฮ์จะเกิดขึ้นเมื่อใด
ครับ
รอซูลุลลอฮ์ตอบว่ามัลมัสอูลุอันฮาบิอาละมะมินัสซาอิลิ ผู้ที่ถูกถามถึงวันนั้นโมงนั้นชั่วโมงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รู้ดีไปกว่าผู้ที่
ครับ
ถูกถาม
ครับ
หรือผู้ที่ถาม
ครับ
นะคนที่ถูกถามไม่ได้รู้ดีไปกว่าผู้ถามผู้ถามก็ไม่ได้รู้ดีไปกว่าผู้ที่ถูกถามแปลว่า รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นสุดยอดของมนุษย์แล้ว
ครับ
ท่านจิบรีนซึ่งเป็นสุดยอดของบรรดามาลาอิกะฮ์แล้วเนี่ยสองท่านนี้ยังไม่รู้เลย
ครับ
ในกุรอานจึงบอกชัดเจนว่ากุลอินนามาอิลมุฮาอินดะร็อบบี ลายุจัลลีฮาลิวักติฮาอิลลาฮู มุฮัมมัดท่านจงประกาศเถิดว่า ความรู้ของโมงนั้นยามนั้นเนี่ยมันอยู่ณที่พระผู้อภิบาลของฉัน พระองค์จะไม่เปิดเผยให้รู้ถึงเวลาของมันนอกเสียจากพระองค์เท่านั้นที่รู้ถึงเวลานั้นไม่มีผู้ใดรู้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นหลักที่เราต้องเชื่อก่อนเมื่อเราเชื่ออย่างนี้เราก็มอบหมายว่า ถึงเวลามันจะเกิดเนี่ยมันก็เกิดแน่ ไม่มีผู้ใดรู้ ความเชื่อตรงเนี้ย ในอัลกุรอานพูดไว้อย่างเด็ดขาด และที่น่าสังเกตก็คือในคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย ก็พูดไว้ในทำนองนี้เช่นเดียวกันว่า โมงนั้นยามนั้นไม่มีผู้ใดรู้ รู้เพียงแต่พระบิดาเจ้าแม้เพียงพระบุตรก็ไม่รู้ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ว่าเรามักจะเห็นว่าฝรั่งนี่ออกมาทำนายทายทักมาบอกว่าปีนั้นเช่นปีคริสตศักราชที่ 999 อันเป็นเหตุชนวนที่นำไปสู่สงครามครูเสดเขาบอกว่าปี
ครับ
999 จะเป็นปีที่พระเยซูเสด็จลงมาเพื่อที่จะ มาจัดการอะไรทั้งหมดพิพากษา
ครับเดี๋ยวรายละเอียดเราจะมาลงในเบรกหน้า
เขาจึง ครับเขาจึงเดินทางมาที่เยรูซาเล็ม
ครับ
นะแล้วมันก็เลยมาจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ 2013คือเรื่องดังกล่าวเนี่ยเราไปก้าวล่วงไม่ได้
ครับ ครับ
แต่มันก็มีคนที่ไปก้าวล่วงแม้กระทั่งนักวิชาการบางท่านนะซึ่งก็ขออัลลอฮ์ได้ทรงอภัยโทษแก่ท่านเหล่านั้น นะเช่นท่านอัลอิหม่ามอัตตบรีรอฮิมะฮุลลอฮ์อิหม่ามอัสยูตีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านก็ไปคำนวณนะใช้วิชาเขาเรียกว่าฮิซาบุลจุมมัลนะก็คือตัวอักษรที่มันมีตัว ค่าทางคณิตศาสตร์เป็นตัวกำหนด แล้วก็บอกว่า500ปีหลังจากการแต่งตั้งท่านนบีซึ่งนี่มันก็เลยมาพันกว่า
ครับ
นะมันก็เป็นเรื่องที่ เราไม่ควรไปคือห้ามไปยุ่งเลยกันแล้วกันไม่ใช่ควรไม่ควรแหละห้ามไปยุ่งเลยในเรื่องที่ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อใดหน้าที่ของเราก็คือเตรียมที่จะเจอมัน
ครับนี่ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะครับที่เราจะมาคุยกันในเบรกที่2นะครับในหมวดของเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมีอะไรบ้างเพื่อมายืนยันว่าวันกิยามะห์จะมาเกิดขึ้นจริงๆอย่างแน่นอนเป็นหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความศรัทธาให้กับเรานะครับและในเบรกสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและยังสารวนวนเวียนอยู่รอบๆตัวเราครับติดตามในเบรกหน้าครับ
มุสลิมนั้นจะพิชิตนะกรุงคอนสแตนติโนเปิลซึ่งขณะนั้นเนี่ย ขณะที่รอซูลุลลอฮ์ว่าเนี่ยท่านอยู่ที่นครมะดีนะห์ ล้อมกันทีนึงเป็นระยะเวลากินนานเป็นแรมปีแต่ก็ไม่สามารถจะตีได้ โอ้มันสามชั้นมันสามชั้นมันเป็นช่วงๆมันห่างกันมันตียาก
กว่า สามชั้น ครับ
ท้ายที่สุดซุลตานมุฮัมมัดอัลฟาติฮ์ซึ่งขณะนั้นความยิ่งใหญ่ของตุรกีก็เริ่มต้นนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
999
999 นั่นเป็นความเชื่อของชาวคริสต์ในยุคกลาง
ครับ
ซึ่งขณะนั้นเนี่ย